ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน
ภาพที่เห็นนี้นับเป็นความปลื้มปิติอย่างมากที่เชื่อได้ว่าใครๆได้เห็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวชุมชนวัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงรายต่างเห็นพ้องต้องกันว่าวันนี้บ้านเรามีพระด็อกเตอร์แล้วพระไพศาลประชาธรวิด็อกเตอร์ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาสังคมสงเคราะห์ศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่งเป็นสิ่งที่พระอาจารย์พบโชคได้กล่าวถึงอยู่เสมอว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นธรรมะหนึ่งที่ท่านสอน 13 ธันวาคมที่ผ่านมาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงมีพระบัญชามอบสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดบวรนิเวศและสมเด็จมหาธีราจารย์วัดยานนาวาปฏิบัติหน้าที่แทนพระองค์ในพิธีประสาทปริญญาประจำปี 2563 ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหรือมจร ณ อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปีนี้มีบัณฑิตสำเร็จการศึกษาทุกระดับจำนวน 3,677 รูปในจำนวนนี้มีบรรพชิตที่สำเร็จการศึกษาจำนวน 2,050 รูปคฤหัสถ์ 1,627 คนเป็นผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีรุ่นที่ 65 จำนวน 2,715 รูปปริญญาโทรุ่นที่ 30 จำนวน 585 รูปปริญญาเอกรุ่นที่ 16 จำนวน 291 รูปผู้ได้รับปริญญาจะได้รับมอบปริญญากิตติมศักดิ์และเข็มเกียรติคุณจะเป็นบุคคลที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคมและพระพุทธศาสนาที่มีทั้งพระภิกษุข้าราชการระดับสูงหนึ่งนั้นคือพระไพศาลประชาธรวิหรือพระอาจารย์พบโชคเจ้าอาวาสวัดห้วยปลากั้งตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงรายได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาสังคมสงเคราะห์ศาสตร์
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท ส.ขอนแก่นฟู้ด จำกัด มหาชน